สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาตามหาหมูมัมมี่พันปีนะครับ เห็นในกลุ่มนะครับ เห็นตอนนี้นะครับ ซื้อขายตามหาหมูมัมมี่พันปีนะครับ จากการคาดเดาของผมนะครับ บางทีนะครับ มันจะมาในรูปแบบเหมือนการแลกหมูโจรสลัดนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปหมูตัวใหม่ให้ดูนะ นี่ครับหมูตัวใหม่ครับ ผมขอตั้งชื่อว่าหมูคลีโอภัตราแล้วกันนะครับ น่าจะเป็นแม่พันธุ์ตัวเมียนะ จากการคาดเดานะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาตามหาหมูมัมมี่พันปีแล้วกันนะครับ เผื่อมันมีกิจกรรมให้แลกนะครับ แต่มันก็เป็นการคาดเดานะ ผมจะใช้เป็นแม่พันธุ์นะครับ หมูน่ารักนะครับ ผสมกับหมูพันปีเลยนะ โอเค รอบนี้นะครับ ผมจะใช้เป็นน้ำยาปรับยีนก่อนนะครับ แล้วก็ให้น้องหมูนะครับกินแฮมเบอร์เกอร์นะ ต่อด้วยใช้น้ำยาบำรุงครรภ์นะครับ แล้วก็ให้น้องหมูอาบน้ำนะครับ โอเค จะใช้ยาเร่งคลอดระดับต่ำเลยนะครับ โอเคครับ นี่ครับ กดแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ว่าจะได้เป็นตัวอะไรนะ โอเค ตัวแรกนะครับจะเป็นหมูไซคลอปนะครับ ส่วนตัวที่สองครับได้เป็นหมูโจรสลัดนะ เฮ้ย เหมือนกับว่าฟาร์มของผมหมูโจรสลัดครบสามตัวแล้วนี่ ก็สามารถแลกตัวใหม่ได้นี่ โอเค เดี๋ยวขอไปแลกกัน นี่ครับ มันยังแลกได้นะครับ quest นะครับ สะสมหมูโจรสลัดสามตัวนะครับ แลกเป็นหมูจอมโหดนะครับ อ่ะ ขอให้อาหารก่อนนะครับ อ่ะ ให้น้องกินอาหารไปนะครับ โอเค นี่ครับได้มาแล้วนะครับ หมูโจรจอมโหดนะครับ มารอบที่สองครับ มาตามหาหมูมัมมี่กันนะครับ ใช้พ่อพันธุ์เหมือนเดิมนะ เป็นพ่อพันธุ์มัมมี่พันปีนะครับ นี่ครับ โอเค เหมือนเดิมครับ ผมจะใช้เป็นน้ำยาปรับยีนก่อนนะครับ ให้น้องกินแฮมเบอร์เกอร์ไปนะครับ ตามนี้เลย แล้วก็อาบน้ำด้วยนะ ตามด้วยน้ำยาบำรุงครรภ์นะครับ โอเค บำรุงครรภ์เสร็จนะครับ ก็ให้กินแฮมเบอร์เกอร์อีกรอบนะ ต่อด้วยน้ำยาเร่งคลอดนะครับ ระดับต่ำนะ มาลุ้นกันนะครับว่าจะได้เป็นตัวอะไรนะ โอ้โห ปีเตอร์แพนสองตัว <laughs> รอบนี้เกลือนะครับ ได้มาสองตัวนะ ผมก็ขอขายแล้วกันนะครับ โอเค สำหรับรอบนี้ fail นะครับ ก็ได้หมูโจรจอมโหดมาก็ไม่เป็นไรนะ ถือว่ายังไม่ได้นะครับสำหรับตัวนี้นะ ใครยังไม่มีหมูจอมโหดนะครับ ก็ตามหาหมูโจรสลัดแลกได้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ